เอางัวออกคอกจ้า พุ่น นี่แอนหัวหน้าทีมแลน้ำหนาพุ่น จียอน จียอนเป็นหัวหน้าทีม บรรยากาศ ดีพี่น้อง เอางัวออกคอกยามมื้อเช้า ลมเย็นเย็นหนาว แดดอุ่นๆ ไล่งัวออกคอกจ้า ออกมาปลูกทุ่งนานี่แหละ สองแสบเพิ่น สองแสบเพิ่นกำลังดื้อ มื้อนี้ว่างเด้อจ้ามื้อนี้ ลูกค้าบ้านไหนมี เลยได้มาเอางัวออกคอกซอยตา อันอยากออกคอกห้องอยู่เบ้เบ้พุ่นพุ่นเพิ่นหาวเพิ่น หาวหลายทั้งแม่ทั้งลูก งัวหน่อย งัวหน่อยมันคึก บรรยากาศทงไฮทงหน้าพี่น้อง อืมท้องฟ้าแจ่มใส มีหลืบลม หลืบลมอยู่จ้า จียอนมาออกพางัวมาออกคอกเหรอจียอน ฮะ อันเอ้ย ไอ้หก พูด ไอ้หกอันนี้ไอ้หก หกจ้า เลี้ยงเลี้ยงงัวผุ่นผุ่นเพิ่นคือเพิ่น จะเลี้ยงงัวมากได้ลูกมาหกโตแล้วจ้าครบหกแล้ว มีห้ามีหก นี่ไง นี่ไงตาแผด อุ้ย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  สนุกสนานสนุกสนานอาจียอนเร็วอันนี้เพื่อนงัว นี่เพื่อนงัวอ่ะมามามา มา มาห้ามาแม่ห้ามาแม่ ห้ามาเร็ว เห็นเห็นจียอนเล่นกับแม่ก็อยากเล่นด้วย มามาเล่นเหมือนจียอนดิ จียอนก็เล่นกับแม่นี่มา ห้าหกมาเร็ว ห้าหกเร็วดูดิน่ะดูดิน่ะจียอนเร็วดิจียอนอยากเล่นกับแม่อันนี้สามจ้าพี่สาม ดื้อคักเลย งัวเถิกเนาะมันดื้อพี่น้อง มันดื้ออันนี้ซาลูเล่ ออกไล่กันห่างกันมือเดียว เลยเป็นแฝด อันนั้นบ้ามันอันนี้ซาลูเล่ นู่นไอ้หนึ่ง เจ้าหนึ่ง นี่แหละพี่น้องคนเลี้ยงงัว นี่เหรอสะเดาต้นนี้ใช่ไหมพ่อ ที่พาไปเบิ่งต้นผักกระเดาก่อน เนี่ยมา มา เร็ว มาแฟด ไอ้แฟดมันสิแกงชนตูดเนี่ยพี่น้องมันดื้อ หน่อยดื้อดื้อ อุ้ยนั่นนั่นนั่นต้นนั่น ผักกระเดาพี่น้อง เอามาซองมังต้นผักกระเดาอยู่นะ มีสองต้นต้นนี้ ต้นนี้ดอกเยอะกว่า นี่ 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 นี่ดอกกำลังงามเลย ผักกระเดา นี่ผักกระเดาพี่น้อง ผักกระเดาดอดาดพี่เย็นนี่ว่า นี่ต้นมัน ทวนดอกกำลังงาม ทวนดอกผักกระเดาอีกต้นนึงอยู่นี่ ต้นนึง นี่แหละเดี๋ยวจะไปลาบปลาดุกกินกับผักกระเดากัน ดอกกำลังงาม